รีวิว โรงเรียนขุนยวม ปลอดภัยยังไง ไปดูกัน พี่ตำรวจสุดหล่อมารอทุกวัน
ครูเวรสุดสวย ยิ้มรับไหว้ทักทายอุ่นใจ
เดินแถวพร้อมเพรียงหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ
จัดการจราจรพาข้ามถนนตรงทางม้าลาย
รั้วรอบขอบชิด เปิดปิดเป็นเวลา ตรวจตราเข้าออก
ผอ.คอยสอดส่องผ่านกล้องวงจรปิดทุกทิศทาง
ทุกอาคาร ทุกชั้น หมั่นตรวจตรา
ถังดับเพลิงทางหนีไฟใช้ได้จริง
น้ำดื่มสะอาด ปลอดภัย ได้รับการรับรอง
ตู้น้ำเย็น เย็นสดชื่น และปลอดภัย
ลดจุดเสี่ยง เลี่ยงจุดอับ เล่นปลอดภัย
เชียงใหม่ฮะ
หมั่นตรวจตราอุปกรณ์ที่ชำรุดและเสียหาย ซ่อมหรือเปลี่ยนลดความเสี่ยงจากอันตราย
พี่สภาคอยเป็นหูเป็นตาช่วยคุณครู
เด็กๆรู้หน้าที่ มีวินัย โรงเรียนปลอดภัย เย้